ครับผมก็ มีเรื่องอยากจะมา พูดแล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับผมกับ up2tiger ก็นี่จะเป็น อะไรที่ แตกต่างออกไปนะครับผมจาก ที่ทำอยู่แล้วก็เคยทำมา แต่ก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่านี่จะเป็นการ กลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็ กลับมา อยู่ที่ไทยนะครับผมซึ่งปีก่อนหน้าปี 2023 เนี่ยไปเรียนภาษาที่อังกฤษมาแต่รอบนี้มันจะต่างออกไปจากเดิมครับผมกับการ ใช้ชีวิตในต่างแดน อีกครั้งแล้วตอนนี้ ก็ อยู่ในช่วงเตรียมเสื้อผ้าเก็บกระเป๋า ในการเดินทางครับผมอยากจะบอกเลยว่าหลังจากนี้ จะเป็นการท่องเที่ยว ซะมากกว่าแล้วก็บวกกับ การทำบล็อกของ การเดินทางมากขึ้นนะครับผมสำหรับ up2tiger แล้วก็ พยายามจะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็สร้างความแปลกใหม่ออกไปนี่คือการมาพูดมาบอกเกี่ยวกับช่องทางของเรานะครับผมแล้วก็ เราจะมา ทำให้ดูว่าขั้นตอนในการเตรียมตัวในการก่อนที่จะออกเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเราจะเก็บของเก็บแพ็คเก็บกระเป๋าอย่างไร ไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับผมของ เสื้อผ้าของเรานะจริงๆเราต้องมีมากกว่านี้แต่จริงๆนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ลืมบอกไปว่ารอบนี้เราไปนานกว่าเดิมนะครับผมกับปี 2 ปีนะครับผมในการไปเรียน Pre-Master วิชา Director นะครับผม Directing ก็เกี่ยวกับการกำกับนั่นแหละครับผมแล้วก็ เราจะไปเรียน Pre-Master ก่อน 1 ปีนะครับผมแล้วก็กลับมา รอเตรียมเรียน เป็น Master Degree นะครับผมก็คือปริญญาโทนั่นแหละแล้วก็อีกปีนึงนะครับผมก็ต้องเตรียมของไปเยอะหน่อยรอบนี้เพราะว่ารอบที่แล้วเราไปประมาณ 6 เดือนเราก็จะมีเวลาเที่ยวเยอะแต่รอบนี้ครับผมเราไปด้วยไปเรียนด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วยแล้วก็ไปใช้ชีวิตด้วยนะครับผมอาจจะมีอะไรหลายอย่างให้ทุกคนได้ดูก็รอติดตามกันใน up2tiger ครับผมมันแน่นอนไปอังกฤษคราวนี้
ครับผมทีนี้ก็มาดูส่วนของอุปกรณ์การถ่ายทำในการที่จะ พกในการเดินทางไปที่อังกฤษนะครับผมว่าเราจะใช้อะไรไปบ้างนะครับผมมาเริ่มกันอย่างแรกเลยสำหรับ การท่องเที่ยวนะครับผมเวลาผมท่องเที่ยวเนี่ยผมก็จะเริ่มเปลี่ยนมาใช้กล้องตัวหลักในการปั้นช็อตแล้วนะครับผมก็เหมือนช่อง เดินทางทั่วๆไปแล้วก็มีความเป็น inspiration ของกล้องของช่องผมนะครับผมก็มาจากพี่เบนซ์ไกจินนะครับผมพี่เรแมคโดนัลล์นะครับผมจาก rayron นะแล้วก็พวกพี่บาสโกเบนโกนะครับผมพี่พลอยพี่ก้าพลอยนะนี่ก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจแล้วก็เป็น จุดเริ่มต้นให้ผมเริ่มแบบอยากทำเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวแล้วก็การถ่ายทำแบบ cinematic นะครับผมนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางของผมก็ สิ่งแรกที่ผมจะเอาไปก็เป็นกล้องตัวหลักกล้องปั้นช็อตครับผมในการที่จะ ใช้ถ่ายพวกวิวต่างๆสวยงามนะครับผมพร้อมกับเลนส์ของ Sony เหมือนกันนะครับผมนี่ นะ ต่อมาก็จะเป็น ช่วงที่ผมไปอังกฤษครั้งแรกเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เป็นซะส่วนใหญ่สำหรับ Action Cam นะครับผมกล้อง GoPro แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวรักแล้วก็ใช้งานได้อย่างแบบหนักหนาและสาหัสมากในการเดินทางนะครับผมหลายๆทริปที่ผ่านมานะก็จะเป็น Action Cam 3 นะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้ DJI เนี่ยเขาจะ ออกรุ่นปัจจุบันมาแล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับ Action Cam 5 นะครับผมก็ ส่วนเจ้า 3 เนี่ยก็อยู่กับผมมานานตัวนี้อึดถึกทนนะครับผมใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะพังจนกว่าจะได้สปอนเซอร์อย่าง DJI ส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะใช้ของ DJI ซะส่วนใหญ่นะครับผมแค่ยังไม่มีโดรนเพราะว่า ยังผมไม่แน่ใจกฎหมายของที่อังกฤษนะครับว่าเราสามารถใช้โดรนน้ำหนักได้ถึงขนาดไหนหรือว่าต้องลงทะเบียนอะไรหรือเปล่านะครับผมก็เลยยังไม่กล้าใช้แล้วก็อาจจะไม่มีพื้นที่พอในการถ่ายทำด้วยโดรนนะครับผมก็เลยไม่กล้าไปแต่ที่สิ่งสำคัญนะครับผมนอกจากการพกกล้องหลักไปแล้วนะครับผมก็ สิ่งที่ต้องเตรียมไปด้วยเยอะๆก็คือเมมนะ ไม่มีเมมเนี่ยก็เหมือนมีกล้องแต่ก็ถ่ายอะไรไม่ได้นะครับผมสิ่งสำคัญคือเมมพกไปเยอะๆนะครับผมต่อมานอกจากเมมแล้วเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับผมก็ควรพกไปเยอะๆนะตอนนี้ผมก็มีทั้งหมดนะครับ3ก้อนนะแล้วก็มีตัวแท่นชาร์จในการชาร์จไฟแบตไฟสำรองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ามันจำเป็นจวนตัวจริงๆ ก็พกไป นี่ power bank ต้องมีทุกคนนะ power bank นะครับผมแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ชาร์จแบตต่างๆนะครับผมเตรียมไปเยอะๆเตรียมไปให้มากๆนะครับผมรวมไปถึง หัวปลั๊กหัวแปลงอะแดปเตอร์นะครับผมของอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น3หัวเต้าใหญ่อย่างนี้เลยนะครับผมนะ ก็ ถ้าใครไม่มีก็ไปซื้อที่ Airport ก็ได้ก็มีนะครับผม นอกจากนั้นพวกอุปกรณ์ชาร์จแบตเราก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมนะครับผมและที่สำคัญ กล้องอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งได้ถอยมาก่อนหน้าเหมือนกันนะครับผมก็เป็น DJI Pocket 3 นะครับผมก็เป็นตัวที่ถ่ายอยู่ณเวลาปัจจุบันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์เซลฟี่ทำ vlog ที่ยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยชื่นชอบมากๆนะครับผมแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เรียกได้ว่า ยอดขายเนี่ยถล่มทลายแล้วก็ต้องตามหากันให้ฟักไปหมดนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย ต่อมาส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขาตั้งกล้องตัวนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย สามารถ แยกชิ้นส่วน แล้วก็ตั้งไว้แล้วก็ สำหรับสายเซลฟี่ใช้ พวกกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็เป็นขาตั้งกล้องของตัวนี้แล้วครับผมอูนาซี่เหรอ <laughs> ไม่รู้ชื่อแบรนด์กันแต่ว่าแบบแบรนด์นี้ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ ก็สามารถใช้ไว้ถ่ายเซลฟี่หรือว่าถ่าย vlog ก็ได้นะ นี่ก็เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับพวกกล้อง Action Cam และที่สาย คอนเทนต์แล้วก็อันนี้ต้องมีเทคโนโลยี gadget นะครับผมก็จะเป็น iPad นะครับผมในการอัปโหลดถ่ายข้อมูลหรือว่า ใช้เบื้องต้นนะครับผมก็จะมี หรือแล้วก็จะมีพก พวกโน้ตบุ๊กนะครับผมไปสำหรับสำรองไฟล์แบตพวกกล้องอะไรต่างๆแล้วก็ใช้การตัดต่อนะครับผมก็ต้องเตรียมไปนะนี่ก็เป็นอุปกรณ์คร่าวๆของพวกอุปกรณ์ถ่ายทำของผมที่จะไปถ่ายทำที่ประเทศอังกฤษนะครับผมก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปดูพวกเสื้อผ้าของกินของใช้ที่จำเป็นในการที่จะ ไปดำเนินชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปเปิดกระเป๋าดูให้ กันครับผม
นี่เดี๋ยวพามาดูว่าเราเก็บกระเป๋าอะไรบ้างเราเก็บไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ แค่กระเป๋าเดียวนะเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งกระเป๋า ก็นี่ครับผม ก็เป็น เสื้อผ้า เสื้อยืดต่างๆนะ เสื้อยีนเสื้อกันหนาวขวดนมขวดน้ำนะครับผมนี่อาหารประจำบ้านของเรามาม่านะ นั่นก็ของฝากอันนี้ก็หนึ่งกระเป๋ายังไม่เก็บเสร็จดีนะครับผมส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นแบบพวกเสื้อผ้าแบบเสื้อยืดเบาๆเล็กๆนะครับผมที่แบบว่ายังเอาไว้ใช้สำหรับเก็บ ใส่วันพรุ่งนี้นะ นู่นอีกหนึ่งกระเป๋า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันเจ็บ มาครับมาต่อกันกับอีกกระเป๋าใบเขาเรียกว่ากระเป๋าใบโปรดแล้วกันนะที่เรียกได้ว่า ผมเนี่ยใช้ตั้งแต่รอบที่แล้วจนมาถึงรอบนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เลยแล้วก็เก็บของได้เยอะมาก รอบนี้นะครับผมน้ำหนักที่เราจะขนไปได้เนี่ยก็ประมาณ 23-25 กิโลก็ให้มันอยู่ในเรนจ์ระดับนี้แล้วกันนะครับผมไปดูกันบ้างว่าผมเก็บอะไรไปบ้างสำหรับกระเป๋าใบ สำคัญใบใหญ่ที่สุดของผมนะครับผมเริ่มกันที่ฝั่งแรกครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าพูม่านะก็ได้มาจาก เพื่อนนะครับผมก็ได้ฟรีมาเพื่อนเขา อย่างซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะเขามี2ใบก็เลย ขอมานะ ก็เป็นสำหรับกระเป๋า เป็นกระเป๋าสำหรับการเดินทางไปที่โรงเรียนนะครับผมก็อาจจะใช้ยาวเลยสำหรับเป้ใบนี้ก็น่าจะคุ้มนะ ส่วนที่ขาดไม่ได้ครับผมก็ต้องเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมล่ะและนี่ครับผมเป็นหม้อใส่เสื้ออีกแห่ก็เป็นแบบหม้อไว้แบบ ไปทำผัดข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อแบบเวลาหิวฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยก็พกไปน่าจะสะดวกใจกว่านะ แล้วก็เสื้อผ้ากางเกงขาทรงกางเกงขาสั้นเสื้อยืดเสื้อวอร์มกางเกงขายาวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่และที่ขาดไม่ได้ที่สำคัญที่สุดสำหรับใครที่ไม่ชอบการใช้ทิชชู่แบบถูแล้วมันแบบแสบตูดหรือว่าแบบถูแรงก็อาจจะเป็นแผลแนะนำให้พกนี่ไป สำหรับขวดน้ำพกพาฉีด ก้นนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนไทยที่ไม่ชอบการใช้ทิชชู่นะครับผมก็นี่เลยใส่น้ำแล้วก็ต่อหัวแล้วก็บีบปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่แค่นี้ก็จะเป็นเหมือน ที่ฉีดตูดพกพาแล้วนะครับผม มีอะไรอีกอะ ฝั่งนี้ก็จะเน้นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญที่เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เหมือนกันก็ส่วนใหญ่ก็เสื้อผ้าครับผมแห่อะไรอ่ะ ก็เป็นพวกเสื้อผ้านี่แหละส่วนใหญ่แล้วก็จะมีนี่ ไดร์เป่าผมนะครับผม นี่ก็ยืมของคุณแม่มา แล้วก็มีรองเท้านะรองเท้าออกกำลังกายรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างนี้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม นี่แล้วก็มีไมค์ไว้แบบไปสำหรับ ทำงานด้วยนะ และนี่เลยยาสามัญประจำบ้านสำหรับ ที่ต้องมีนะครับผมเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาจะ ไม่ได้ออกยาให้ง่ายเหมือนที่ประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะแบบเดินเข้าไปแล้วก็ขอซื้อได้เลยนะมันจะต้องมีแบบ คือแบบอาการมันจะต้องหนักจริงๆอ่ะหมอถึงจะจ่ายยาให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่า พวกเภสัชอะไรอย่างนี้นะครับผมอาการคือมันต้องแบบดูทรงแล้ว น่าจะจ่ายยาให้จริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเอ้ยป่วยนิดๆหน่อยๆแค่เป็นไข้อะไรเงี้ยก็นะ หมอเขาก็ไม่ค่อยจ่ายยาให้เท่าไหร่ ก็พกไป มีนี่เลย1ยาดม2นี่ไว้แต้มสิวนะครับผมผงวิเศษ3ครับผมก็เป็นพาราเซตามอลนะ ซาร่าโอซาร่าแล้วก็มี ยาธาตุน้ำขาวยาธาตุน้ำดำนะครับผมแก้ไอเพราะว่าผมเป็นคนแพ้อากาศแห้งนะมียาแต้ม มีอีโนนะครับผมกันท้องอืดท้องเฟ้อนะ มียาป้ายปากนะครับผมเพราะผมเป็นร้อนในง่าย ก็จะประมาณนี้แล้วก็เหลือ อีก 2-3 อย่างในการที่จะซื้อไปนะครับผมก็ประมาณว่าเป็น เหมือนยาแก้แพ้นั่นแหละยาลดน้ำมูกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าตอนรอบที่แล้วไปเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เดือนพฤษภายันเดือน สิงหาเนี่ยคือเสียงเหินเสียงขึ้นจมูกเหมือนคนเป็นไข้ตลอดเวลามีน้ำมูกนะครับผมซึ่งไม่หายสักทีแต่ว่าอาการไม่ได้เป็นอะไรเลยนะแบบร่างกายนี่คือแข็งแรงฟิตเปี้ยแต่คือน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเพียบ เสียงขึ้นจมูกตลอดเวลา แปลกดีเหมือนกัน แล้วก็นี่เลยไอเทมที่ขายไม่ได้คนไทยจะต้องพกไปคืออาหารสำเร็จรูปครับผม มา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมลิ้นเป็นอะไรเนี่ยก็นี่เลย tie-in ให้เพราะว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับ ของชิ้นนี้และนี่ก็จะเป็นพวกแบบโคโลนนะครับผม พวก ยาเหมือนกันนะก็ เป็น อุปกรณ์เสริมสวยความงามสำหรับผมเองก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่กำลังคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ พกไว้ ดีกว่านะที่สำคัญที่สุดคือพวกยาสามัญประจำบ้านขวดฉีดน้ำสายชำระก้นอาหารไทยผงคนอผงลาบอะไรต่างๆเนี่ยพกไป พวกเครื่องสำอางนะครับผม ที่ใช้ในชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่แล้วก็เสื้อผ้าจริงๆไม่ต้องเอาไปเยอะก็ได้นะครับผมก็อีกทริคนึงสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่อยากให้เป็นจุดสังเกตของพวกแบบ ยิปซีหรือว่าพวกมิจฉาชีพเนี่ยก็ แต่งตัวให้แบบว่าไม่ต้องเป็นนักท่องเที่ยวมาก ให้มีความเท่ความคูลแต่ให้รู้สึกว่ามีความ แบบไม่เป็นที่ล่อตาล่อใจและอีกหนึ่งอย่างครับผมที่ผมพกไปประจำเลยนี่ นั่นคือ กระเป๋าคาดอกครับผม นี่ ก็พกไว้เลย เวลาออกไปไหนนะครับผมแล้วก็ พยายามอยากให้พกแบบประมาณนี้ไม่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมากไม่ต้องเอาเป็นแบบคาดไปถึงแบบสะเอวอ่ะ แล้วก็เวลาจะนั่งพักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ให้ทำตัวแบบว่านี่เลยนะ คือเวลาแบบ คนส่วนใหญ่ใช่ไหมเขาจะวางกระเป๋ากันถอดแล้วก็วางใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อยอ่ะนี่เลยให้มันอยู่อย่างนี้อยู่ที่เอวไปเลย เวลากินอะไรก็ เอาไว้ด้านหน้านะฮะ อย่าเอาไว้ด้านหลังเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งล่อตาล่อใจมากโดยเฉพาะในลอนดอนเนี่ยมันเยอะมากครับผมแล้วก็พวกของสิ่งต่างๆที่จำเป็นแล้วก็ ห้ามหายเนี่ยต้องเก็บไว้ในกระเป๋านี้นะครับผมเราก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็อีกทริคนึงในการเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือ ใส่เสื้อยืดพวกเสื้อธรรมดาไว้ข้างในใช่ไหมแล้วก็ควรมีเสื้อแจ็คเก็ตหรือเสื้อฮู้ดอีกอย่างหนึ่งไว้กั้นไว้เลยยังไงก็ไม่หายแน่นอนแล้วพยายามเก็บกระเป๋าทุกอย่างไว้ในนี้ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมากระชากเพราะว่ามันอยู่ข้างในถ้าเกิดกระชากเนี่ยมันจะดึงตัวเราไปด้วย นะครับผมก็นี่แหละคือทริคสำหรับการเดินทางแล้วก็ไม่โดนขโมยแน่นอนนะถึงแม้ว่าจะมีบางพวกที่แบบมาเป็นยิปซีในการ ขอเงินเราหรือว่าแบบให้เรา ยื่นของอะไรให้เรานะเราพยายามปฏิเสธไว้ได้เลย มันจะไม่แบบเข้ามาใกล้มากนะก็พยายามแบบเดินหนีหรือไม่ก็แบบนี้อย่าไปหลงระเริงเชื่อนะครับผมและนี่ก็เป็นการเก็บกระเป๋าแพ็คเดินทางเตรียมตัวก่อนไปอังกฤษและเดี๋ยวรอไปที่นู่น เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยว่าการใช้ชีวิตการเข้าหอครั้งแรกการใช้ชีวิตอังกฤษกับสำหรับคนที่จะไปเรียนนะเป็นยังไงก็รอดูครับผมมีอีกหลายอย่างให้ดูมากมายในการท่องเที่ยวนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ up2tiger ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายเตรียมตัวไปเดินทางครับ